สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel นะจ๊ะ มื้อนี้ก็ บ่มีอย่างไรจ้ะอันนี้ก็เป็นป่นคือเก่าจ้ะป่นปลาทูเป็นผักกวางตุ้งลวกจ้ะที่เหลือ อันนี้ก็เป็นต้มแซ่บปลานิ้นกับหนังวัวจ้ะ ต้มแซ่บปลานิ้นกับหนังวัว นี่จ้ะ อันนี้เป็นปลานิ้นกันปลา นี่เป็นปลาตัวใหญ่ๆ ปลาตัวใหญ่ๆขึ้นมาไข่อยู่บนหลังคาเนี่ย แล้วก็อัน อันข้างๆนี่ก็เป็นไอ้นั่นเป็นหนังวัวต้ม เป็นหนังวัวต้มแซ่บจ้ะ หนังวัวต้มแซ่บนะจ๊ะ อืมแซ่บกินข้าวเลยจ้ะ งั้นบอกขออิ่มน้องเติมอีกช้อนนึง ขอแก้วกับหิวอยู่ตอนนี้นะ เยอะเยอะเยอะ อืม แล้วก็ถึง จะได้ผักมาจน จะได้ผักจ้ะ ก็เอามา เป็นผัก ยายจะแก้ว ปวดหัวไปฉีดวัคซีนมาเลยพี่น้อง ปลา ปรุงปลาพี่น้อง แก้วปรุงปลา ปรุงปลา หนังมา มาเด้อพี่น้องเด้อ จับจับ ปลา ปลาตอนนี้ใจอ่ะ น้ำมัน สดน้ำสมุนไพร อืมอืมแซ่บพี่น้อง กินไม่ได้เบาเลยปากเลย อากาศเย็นไปโรคกันยัง มันก็เป็นตะยานแท้พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเฮ้ย มื้อนี้ยายแก้วไม่ได้แต่งหน้าด้วยจ้า <laughs> ยายแก้วล้างหน้าแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวด้วยจ้ะ ไม่ได้ล้างหน้ามื้อนี้ไอ้ล้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้แต่งหน้า ล้างหน้าแปรงฟันแต่ไม่ได้แต่งหน้าดูดู แต่จะว่ายายแก้วว่าบ่แต่งหน้าดีกว่า ขึ้นบอกขึ้นบอกไหม มันไม่ต้องมีรอยแก้มแดงด้วย แต่ว่า บางมันเด้ยายแก้วมักแต่งตัวเด้ แล้วก็มักเขียนเนี่ย มันก็จมูกแดง คิ้วมีอยู่แล้วขนเส้นขนอ่ะ ง่าย เป็นตระกูลคิ้วหนาจ้ะคิ้วหนาอยู่แล้วยายแก้วพยายามถกถกถกให้มันเหลือน้อยเดียวเนี่ยน้อยเดียวเนี่ยมันน้อยเดียวเดี๋ยวก็โป้งอีก เดี๋ยวก็พกพกพก เอาอย่างไปแล้วก็นั่งถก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  เดี๋ยวก็โป้งอีก มียาอย่างเอามาเอาแก้มเนี่ย แก้วคือแก้วให้คือแก้วป่ง ให้มันป่งแค่ตามรูปตามรอยมันแหละ อืมหนังมากพี่น้อง แก้วแซ่บ ที่แรกจะซื้อมาแกงขี้เหล็กแล้วหาขี้เหล็กไม่ได้ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ หลังไมค์แก้วกินต่ออีกนะจ๊ะเนี่ย บ่ไปหยุดทำนี่เด้อ หลังไมค์แก้วกินต่ออีกเด้อเนี่ย ไม่ได้หยุดแค่นี้นะจ๊ะไม่ได้หยุดแค่ทำคลิปนะจ๊ะ เดี๋ยวกินให้สอง สองตอนเลยสองตอนเน้นๆ สองตอนเน้นๆเลยจ้ะ อืม อืม มันมีความหนึบไม่เหนียวเลยพี่น้องหนึบแล้วพลอยเลย มันพลอยแล้วเคี้ยวง่ายอืมอืม อืมอืมอืม มันมีความพลอยพลอยพลอยแล้วเคี้ยวง่าย อืม เคี้ยวแหลกแล้ว จ้ะ น้ำหอนด้วยพี่น้องฮ้อนฮ้อนนะ กินมันลวกโควิดเลย แก้วจะไปซื้อขาตะไคร้มานั่งกระตุม ดมดูจ้ะพาเด็กดมดู เสียงเล่นเด็กมันเล่นหน้าบ้านนะ อีหลานของคนละ คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะอันนี้อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะคลิปเด็กแก้ว จะได้ทำคลิปต่อๆไปจ้าคลิปแบบชาวบ้านเด้อจ้าอย่าเบื่อเจ๊แก้วเด้อเจ๊แก้วกินแบบอาหารพื้นบ้านจ้ะมีผักต้มมีน้ำพริกมีอันนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแกงกระบอกแกงแกงสิละจ้าเป็นหลายๆถ้วยอย่างสิละจ้าบ่เป็นถาดจ้ะ บอกบอกแล้วบอกพี่น้องแล้วว่าโอ้ยขอโทษเด้อจ้ะ บอกแล้วบอกพี่น้องแล้วจ้าว่า ว่า อันนี้ผู้ติดตามหนึ่งพันคนพวกยายแก้วจะเฮ็ดเป็นถาดกินจ้ะเฮ็ดเป็นถาดให้พวกเจ้าเบิ่งจ้ะตอนนี้ยายแก้วยังไม่มีผู้ติดตามถึงหนึ่งพันคนเลยจ้าสงสารยายแก้วเด้อจ้ายายแก้วฝาก ตู่ยังไงไว้กับหมู่ท่านเด้อจ้า ฝากฝ่ามือของยายแก้วไว้อ้อมอกอ้อมใจของคุณหมู่พี่ป้าน้าอาลูกหลานสุขุสุคนเด้อจ้าเห็นใจยายแก้วเด้อค่ะ ฮักสุขุสุคนเด้อจ้าพ่อมึงแม่มึงลูกจ๋าหลานจ๋า ลุงป้าน้าอาฮักสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งเด้อจ้าบ่เขามาเบิ่งก็ฮักคือกันละจ้าอยู่ร่มชายคาประเทศไทยเดียวกันยายแก้วฮักเบิดจ้ะบ่แม่นชายคาเดียวกันประเทศอื่นที่แก้วฮักจ้ะ ฮักสุขุสุคนในโลกนี้จ้ะ เพิ่นสร้างเฮามา ให้เฮาเฮาฮักกันจ้ะบ่ให้เกียรติกันจ้ะ สร้างเรามามีพ่อองค์เดียวกันให้รักกันมากๆนะคะ บ๊ายบาย